ถ้าในขณะนี้เรามีความรู้สึกเราร้อน ตรงนี้ก็เป็นอกุศลเพราะว่าเกิดโทสะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ ตอนร้อนเป็นอกุศลหรือเปล่าคะ รู้ว่าร้อน
เป็นอกุศลค่ะ
แค่รู้ว่าร้อน
แค่รู้ว่าร้อน
ค่ะร้อนมีนะคะ
แล้วก็ ร้อนมีค่ะ
เมื่อมีสภาพที่รู้ร้อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขณะนั้นเป็นอกุศลหรือเปล่า
จริงๆก็เป็นกุศลเพราะว่า
ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง
ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นอัพยากตะ คือเป็นวิบาก เป็นผลของกรรมที่จะทำให้ธาตุรู้ขณะนั้นเกิดขึ้นรู้สิ่งที่ปรากฏซึ่งร้อน นี่คือการศึกษาธรรมะนะคะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้เป็นธาตุดีหรือธาตุเลว
ก็ต้องเป็น
ถ้าเข้าใจอย่างนี้ ก็ต้องเป็นธาตุดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเข้าใจผิดขณะนั้นเป็นอกุศล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากอะไรเลย นอกจากว่าขณะใดที่เป็นอกุศลขณะนั้นเลว ขณะใดที่เป็นกุศลขณะนั้นก็ดี แล้วแต่ว่าจะเป็นปานกลางหรือประณีต ก็เป็นชีวิตจริงๆเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วก็ดับไป เป็นธรรมะทั้งหมดค่ะ เป็นธาตุทั้งหมด
ครับท่านอาจารย์ครับถ้ากล่าวถึงอกุศลธรรมเนี่ยก็มีทั้งอย่างที่ เกิดดับที่เบาบางที่เป็นไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เป็นอาสวะหรือว่าการที่จะมีกำลังถึงกับกลุ่มรุมจิตใจครับดังนั้นการที่จะรู้เข้าใจว่าขณะนี้ มีธรรมะที่ตามการศึกษาก็รู้ว่ามีอกุศลธรรมที่เป็นไปอยู่ ยังมีความพอใจบ้างยังมีความยึดถือด้วยความเป็นตัวเราเพราะเหตุว่ายังไม่สามารถที่จะมีปัญญาเกิดขึ้นรู้ในลักษณะของธรรมะในแต่ละหนึ่งที่ไม่ใช่เราดังนั้นการที่จะรู้อย่างที่เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์กล่าวถึงว่าฟังขณะนี้ก็เพียงฟังเข้าใจแต่ว่ายังไม่มี ปัจจัยที่จะให้ปัญญาเกิดจนความเข้าใจเนี่ยเพิ่มขึ้นที่จะค่อยๆรู้สิ่งที่ปรากฏดังนั้นการที่จะมีความเข้าใจที่มั่นคงในธรรมะในแต่ละอย่างครับท่านอาจารย์เช่นอกุศลเนี่ย ศึกษาเรื่องของโลภะความติดข้องเรื่องของทิฏฐิความเห็นผิด แต่ว่าพูดถึงว่าขณะนี้มีไหมตามการศึกษาก็มีแต่ว่าไม่ปรากฏให้รู้ดังนั้นการที่จะมั่นคงที่จะเข้าใจที่เป็นปัญญารู้ในลักษณะของสภาพที่เป็นอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นเป็นไปเนี่ยจะอย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะ ในขั้นการฟัง ขณะนี้นะคะ มีอกุศล ไหม
ก็มีครับอย่างเช่น
ค่ะนี่คือความเข้าใจละ
ครับ
เห็นไหมคะ ไม่ใช่ว่าความเข้าใจต้องเฉพาะเรื่องสติปัฏฐาน เรื่องสภาพธรรมะ เรื่องที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม แต่ความเข้าใจแม้เริ่มต้นต้องถูกและต้องตรง เช่นถ้าถามว่าขณะนี้มีอกุศลไหม ถ้าไม่ศึกษาตอบไม่ได้เลยเหมือนไม่มี นั่นคือไม่รู้ แต่เมื่อฟังแล้วนะคะเข้าใจแล้วเข้าใจจริงๆว่าขณะนี้ มีอกุศลเพราะกุศลไม่ได้เกิด ขณะนั้นก็ยังเป็นปัญญาที่เห็นถูกต้องทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งมั่นคง เพราะฉะนั้นจะขาดการฟังพระธรรมไม่ได้เลยนะคะทำไมล่ะคะขณะนี้ที่กำลังเห็นเนี่ย แล้วคนที่ไม่ได้ฟังธรรมะบอกว่าไม่มีกิเลส แต่ว่าขณะนี้เหมือนเลยตามธรรมดานะคะแต่พอฟังธรรมะรู้ว่าขณะที่เห็นนี่ก็มีกิเลสเพราะได้ฟังพระธรรมที่ละเอียดขึ้นที่กล่าวว่านะคะเพราะกิเลสเนี่ยสะสมอยู่ในจิต ยังไม่เกิดเมื่อไม่มีปัจจัย แต่เมื่อมีการเห็น แล้วก็แค่จิตเห็นดับไปจิตที่เกิดต่อสามขณะดับไป อกุศลเกิดแล้วถ้าไม่ฟังอย่างนี้จะรู้ไหม ไม่รู้ฟังแล้วเข้าใจเพิ่มขึ้นเพราะศึกษาละเอียดขึ้นก็สามารถที่จะรู้ว่าขณะนั้นกุศลไม่เกิด จึงมีอกุศลที่ไม่รู้เลยว่าเกิดแล้วเพราะฉะนั้นผู้นั้นก็เริ่มเข้าใจว่าอกุศลมีหลายระดับมากระดับที่รู้ว่าเป็นอกุศลนะคะเช่นโกรธหรือว่าติดข้องมากมาย ขณะนั้นพอรู้ใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ใช่ระดับนั้นก็ไม่รู้จนกระทั่งถึงขณะที่แม้หลับสนิท เหมือนกันหมดเลย พระอรหันต์หรือโจร ไม่มีกายวาจาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นดูภายนอกไม่ต่างแต่สภาพของจิตต่างเพราะเหตุว่าจิตของผู้ที่เป็นพระอรหันต์นะคะไม่มีกิเลสใดๆแม้เพียงเล็กน้อยที่จะเป็นพืชเชื้อให้กิเลสใดๆเกิดขึ้นไม่เหลือเลยดับสนิทนะคะเพราะฉะนั้นพอพระอรหันต์ตื่น กิเลสดับหมดแล้ว และเราก็รู้ว่าพระอรหันต์มีกิเลสไหมเวลาเห็นไม่มีค่ะแม้แต่อย่างที่บางเบาที่สุดที่ใช้คำว่าอาสวะซึมออกไปเลยทันทีแค่ซึมใครจะรู้ ยังไม่มากมายหลั่งไหลออกไปจนกระทั่งปรากฏเพียงแค่เกิดแล้วปรากฏว่า ทันทีที่มีการเห็นก็ยับยั้งไม่ได้แล้วกิเลสที่เป็นประเภทอาสวะซึมไหลไปสู่สิ่งนั้นแล้วเพราะอาศัยการฟัง เพราะฉะนั้นความรู้ขั้นฟังเนี่ยขณะที่เข้าใจถูก ไม่ใช่ธรรมะที่เป็น ธรรมะฝ่ายเลว เพราะเหตุว่าขณะนั้นมีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นที่พระสูตรทุกพระสูตรเนี่ยค่ะอยู่ที่ความเข้าใจ ข้อความหรือคำหรือธรรมะที่ได้ทรงแสดงในพระสูตรนั้น ไม่ใช่เพียงให้อ่านแล้วมาวิเคราะห์กันมาช่วยกันวิจัยคำนั้นคำนี้ไม่ใช่นะคะแต่ต้องขณะนั้นนะคะรู้ว่าพระองค์ทรงแสดงให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่มีเรามีแต่ธาตุซึ่งธาตุก็หลากหลายนะคะธาตุที่เป็นอกุศลเป็นกุศลไม่ได้ธาตุที่เป็นกุศลก็ไม่ใช่กุศลแต่ธาตุที่ปราณีตปราณีตนี่ต้องเป็นกุศลแต่ไม่ใช่กุศลปานกลางก็ต้องเป็นกุศลที่ปราณีต
ท่านอาจารย์ครับถ้ากล่าวถึงอกุศลธรรมอย่างเช่น ถ้ามีอาการปรากฏที่มีกำลังที่กลุ้มรุมจิตใจอย่างเช่นขณะที่เดือดร้อนใจวิตกกังวลถึงเรื่องต่างๆครับท่านอาจารย์ ขณะนั้นก็รู้ว่าขณะนั้นแหละ ต้องมีสิ่งที่เกิดความไม่สบายใจหรือวิตกกังวลต่างๆ การที่จะรู้ความเข้าใจธรรมะครับท่านอาจารย์ซึ่งถ้ากล่าวถึงบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้ฟังธรรมะถามว่ามีเรื่องที่มีความวิตกกังวลไหม แต่ละบุคคลก็มีไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆครับ แต่ว่าบุคคลที่ฟังพระธรรมเนี่ย ถามว่ามีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นไหมที่จะเข้าใจว่าธรรมะมีลักษณะเป็นแต่ละอย่างแต่ว่าลักษณะนั้นก็รู้แต่ว่า ก็ยังมีปัจจัยให้กุ้มรุมเป็นไปปัญญาที่จะเข้าใจในลักษณะนั้นน่ะอย่างไรครับท่านอาจารย์
ถ้าไม่มีการฟังเลยนะคะเราทั้งหมดเลย ตั้งแต่เกิดจนตายเรากำลังกลุ้มใจเรากำลังสุขใจเรากำลังเป็นทุกข์เป็นสุขต่างๆเป็นเราหมด นี่คือผู้ที่ไม่ได้เข้าใจเพราะว่าไม่เคยฟังแต่พอฟังแล้วนะคะปัญญาก็มีหลายขั้นอยู่ดีๆจากไม่มีปัญญาเลยจะให้ถึงปัญญาขั้นประณีตสูงสุดเลยเนี่ยได้ไหม
ไม่ได้แน่นอน
เพราะฉะนั้นแม้ความเข้าใจซึ่งเป็นความเข้าใจถูกนะคะต้องตามลำดับ คือถูกต้องเป็นถูกซึ่งขณะนี้ถ้ากล่าวว่านะคะแม้เห็นเกิดและยังไม่ดับก็มีอกุศลนะ ถูกต้องแต่ยังไม่ได้ประจักษ์แจ้ง หรือแม้แต่ว่าเห็นนี่ไม่ใช่เราเลยนะคะเป็นธาตุที่เกิดขึ้นเห็นแล้วดับ แม้คำที่ได้ยินเนี่ยค่ะเข้าใจแค่ไหนไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นจะเป็นธาตุที่ปานกลางขึ้นจนกว่าจะถึงประณีต ก็ต้องเป็นไปตามลำดับด้วยไม่ได้หมายความว่าไม่มีอะไรที่จะเข้าใจได้มีแต่ไม่เข้าใจจนกว่าจะได้ฟังพระธรรมเมื่อฟังพระธรรมแล้วนะคะความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนก็ต้องเป็นผู้ที่ตรง